ขวัญวันเกิดหรือว่า
ของคือบ้านใหม่
ของขึ้นบ้านใหม่นะคะถ้าอย่างไรได้พี่น้องคือตอนนี้นะบางอย่างเขากลับไปไว้ห้านผ้าแล้ว บางอย่างก็ไว้ในตู้โชว์แล้วนะคะ ถ้าไม่ครบเลยยังไงต้องขออภัยนะคะ
ดอกไม้สดนั่นนี่
อ่าตัวนี้จะเป็นอ่าวาย
ใช่ไหม จัดจัดได้ต่อเลยจัดในห้องน้ำได้เลย
อันนี้อะไรคะ พ่อชอบไหมอันนี้หนูว่าพ่อชอบไหม
อันนี้จากพี่แพรวกสินนั่นนี่
เออพี่แพรกระสินแล้วกับอันแฟนเล่า
อ่า
ปอมีทุเรียนมีอย่าง
เงียบปัว
อ่า แล้วก็อันนี้ของ น้องบิวบ้านฮักรังสิมันค่ะนี
หนูเห็นอะไรน่ะ
่ อ่ะตัวนี้ด้วยตัวนี้รูปรูป
วิ
อันนี้อะไรคะ
แม่สานี่ป่า
โอ้รูปโตเกียวนาริต
จากใครคะ
ต้อง
า
ป้าหมูลุงหน่อย
เช็คด้วยแค่ก่อน
เอาป้าหมูลุงหน่อย อืมป้าหมูลุงหน่อย
ว่าว่าหนูชอบจังเลยอ่ะ
โอเค
สวย
หนูชอบแม่
แล้วก็อันนี้ก็สิอ่ะ
เลย
เนี่ยของน้องสกีแสงทองฟินแลนด์ อ่า อ่ะพี่แตงพี่ดาพี่เอ็มนี่โอเค
อันนี้อ่านเอาเอาไว้เลย
ทางนั้นเข้าไปเลย อ่าตอนนี้พี่ขวัญพี่ดาพี่ก้อย แล้วก็บวกอะไรนี่พี่ก้อยทีมงานสายจวดนี่
ไม่ออกไปเลยอันนี้ออกไปเลย
บางบางอย่างกับบริเขียนด้วยพี่น้อง
ก็ต่อไปข้างนอกอันนี้ไม่เอา
มันกระจำบ่ได้เนาะว่าของไผแน่
อุ้ยสวยอ่ะอันเนี้ย
สวยจังเลยอ่ะ วิ
นี่สวยนี่นะเนี่ยนี่ใครอ่ะ
ใคร ใครมาให้เนี่ย
ใครเนาะ
นั่นเนี่ยนั้นนก
คอมเมนต์มาได้นะคะ
ที่นกเจ้านี่แม่นี่พ่อนี่นะ
นี่ดิมาเนี่ย
เออ
หนูเห็นอะไรหนูเห็นนะ
from กมลรัตน์
นี่พ่อ นี่แม่นี่พ่อ
กมลสุพีอ๋อ
สุพรี
พี่จุ๋ม
พี่จุ๋ม
ตัวแทน dealer สินค้านาริตะ คาวชามิ่งโอเคมาลูกมาของใครอีกคะอันนี้ช่อดอกไม้จาก
อันนี้ พี่บอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อย
บอยสิริชัย แอนอรดีนี่อุ้ย ใหญ่มากสวยมากอลังมาก
อลังมาก ดอกไม้แม่จะเข้าใจกันได้ไหนนะเนี่ย
มัน
อ่า
มันสวยอ่ะ
นี่สวย
อืม
เอาขึ้นอีก
บอยสิริชัยใจเกินร้อยแอนอรดีเอบ
อ่านอ่านนะเพื่อนเนี่ยนั่นี
ขอแสดงความยินดีครอบครัวของเพื่อนแพรวพราวแสงทองผู้บ้านฟินแลนด์สมบูรณ์แบบที่สุดสม แล้วกับความสำเร็จเพราะทั้งคู่สู้จริงทำจริงเก่งดีมีครบขอให้ทุกอย่างเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณนะคะอันนี้เอาไปไว้ข้างนอกเลยเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวจัดจัดดอกไม้เข้ากันเลย
ใหญ่มาก นี่และก็ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเอาลูกก่อนเนาะจะได้แบบไปของใครเนาะนี่เนาะ ของ แม่แม่พี่พี่ท่านใด อันพ่อของไผ่
พี่ซื้อบอก
พ่อเป็นคนรับพ่อเป็นคนรับแม่นบอก
จำบ่ได้ค่ะ จำบ่ได้ค่ะ
เออ
ขอบคุณพระหลวง
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะอันนี้กับผ้านะคะเป็นพระอ่ะ มงคลขึ้นบ้านใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพระอ่ามงคลขึ้นบ้านใหม่ค่ะ อืม ลิตาจังลิตาจัง ค่ะแล้วก็เนี่ยของใครขอบคุณนะ
อันนี้ของพ่อเจนค่ะบ้านฮักแคมปัส
อ๋อพ่อเจนบ้านฮักแคมปัสนะคะขอบคุณนะคะ
อืม
นี่ต้องต้องถามด้วยบางเทือนเป็นฝากมากจังสินะพี่น้องนี่ สวยงามอันนี้ของใครต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ของแม่
ของแม่เหรอคะพ่อแม่แอนอ่ะ
ของ เอฟ ซี
อุ้ยของ เอฟ ซี เอฟ ซี สวยบ่ลูก เอฟ ซี สวย เอฟ ซี สวยแล้วก็อันนี้ของใครคะ
นี่ของลิตา
เอาของลิตะเหรอ เนี่ยขอบคุณนะคะ
แล้วหนูเห็นอะไรด้วยน่ะ
ตัวนี้เลย
เห็นอะไรเรือเรือ
เอาตัวนี้ไปใส่ตู้เลย
หนูเห็นอะไร
ใส่ตู้เลย
โอ้สวย
เรือ
อ่ะเรือค่ะเรือเรือ
เป็นอะไร ยกไปสิ
อันนี้เรือ
แล้วเรือตรงนี้ไม่มีน้ำด้วย
เรือจากใครนะพ่อ
ครับ
นี่เพิ่นส่งมาให้ อะไรนะ จากร้านมิ่งขวัญนะคะนี่ค่ะเรือสวยมากเอาไปให้พ่อไป ถือดีๆนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคไม่หนักค่ะถือไปเลยค่ะให้พ่อจ๋าเก็บนะคะ
ก็จะ
เออมังกร
หน่อย
พ่อ
โอ้โห
โอเค และชุดนาริตะค่ะจากใครฝากให้น้องนาริตะจากพี่แพรรี่ร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวขอดูชุดหน่อยเร็วๆเย้เอลซ่าไหม
เย้ ไอ้ซ่า
อุ้ยอุ้ย
จริงด้วยปลา
ปาด คือสวยแท้
โอ้โห
มีปลาด้วยเร็วๆดูดูดู
นางเงือกนี่นะ
อุ้ยเอลซ่า let it go นางเงือกเหรอ
นางเงือก นางเงือก
อุ้ยโอเคเอาไปให้ป้าเร็วๆขอบคุณพี่แพรรี่นะคะ
ป้า นางเงือก
นี่ แล้วก็เป็นแบรนด์นะคะของ ผู้ใดแน่บุพี่น้อง ถ้าบ่มีซื้อกันอาจจะขออภัยบ้านฮักแคมปัสนะคะกระเช้าแบรนด์นี่แล้วก็กระเช้าแบรนด์ของใครบ้างนี่
จากหลายท่าน
จากหลายๆท่านนะคะ อันนี้ของแม่คิงนะคะชุดสวยๆจาก แชป กระโปรงซิ่งๆนะคะ นี่ แล้วก็เสื้อ เปรี้ยวๆ ไม่รู้อ่อนกับสีใส่แบบเก๋ๆขอบคุณแม่คิงนะคะแล้วก็รองเท้าจากแม่แอนนะคะสวยงามมาก
เงือก
นี่เลยค่ะ
รองเท้า
สวยมาก
แม่แม่ลิตา
อ่ะเอาไปให้แม่แอนเก็บเอาไปให้ยายแอนเก็บถือไปค่ะ
ต้องมา ตัวนี้ของลิตานะ
ทำงานค่ะ เอาเฮ้ยของลิตาเบอร์นั่นแหละลูก
นี่นี่ของใคร
อันนี้ของใคร
นี่
ของของของ พี่พี่หมวย
ไหน
อ๋อโอเคพี่หมวยค่ะพี่หมวยอรพินค่ะ น่าจะเป็นกระเป๋าลาก และก็อันนี้อะไรฮาตาลิ ของท่านผอท่านผอจากโรงเรียนบ้านข้าวก่อนหินเหล็กไฟนี่ แล้วก็อ่ะเออเดี๋ยวเพิ่นไม่ซื้ออยู่หจกมีสิทธิ์อ๋อมีสิทธิ์มิ่งมงคลเซ็นเตอร์ขอบคุณนะคะ
เซนเตอร์ แมน อันนี้เครื่องอะไรวะ
มีสิทธิ์มิ่งมงคล
เครื่องอบทอดหรือเปล่า
พ่อพ่ออันนี้ของใครพ่อนี่
พอดีก็ใช้
พ่ออันนี้ของใคร
อันนี้ของมันแม่ครัวคุณพ่อคุณแม่ที่มาทำอาหารนะ
อ๋อแม่ครัวอ่ะพ่ออันนี้ของพ่อซื้อใช่ไหม
ไม่อันนี้ของไง
เหรอ
พี่ไอ้
ไหนเอามาดูของใคร
ดอฟ้าปิ้นเอนุชาดอฟ้าปิ้นเออ
โอ้พี่เออนุชาขอบคุณพี่เออนุชาค่ะ
ใช่ป่ะคือฉันฉันอยากได้พอดีอันนี้ฉันว่า
เอออยากได้พอดีแล้วสั่นอันนี้ของคุณแม่ที่เชฟแม่ครัวนะคะที่จะมาทำงานที่แสงทองฟินแลนด์นะคะ
สวยนะชอบ ชอบบ้าง ไม่หา
อันนี้อะไรอ่ะพ่อเอามาแกะให้หน่อยเร็ว
ต้อง เดี๋ยว
แกะให้แน่เดี๋ยวคงมาเอียงจะได้รู้เลย
โอ
โอ้
ไม่เอ็น อันนี้ยังไง
เล
เอามาตั้งไงิอันนี้ชั้นสอง
ศ อันนี้เหมาะกับบ้านอยู่นะ
เนี่ย
อันนี้ไว้ตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวค่อยไปหาที่ที่ที่ติด
อืม ไปหาที่
เออเลิศขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
นี่สวย
อ่ะมาค่ะ เรียงมาเลย
อันนี้เป็นนาฬิกาเป็นนาฬิกา
เอ ฟ ซี นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี พี บี สองพัน แม่ตุ่มอเมริกา สองพัน แม่แอนนี่
แล้วพอขึ้นมาคือมาต่อเนี่ยที่
อเมริกาให้บอสบิ๊กบอสแพลวนาริตะโตเกียว
เอาพี่เดียว
ห้าพัน บาทค่ะ หนูอย่าเป่าลูก ไหนมาทำผิดด้วยล่ะแม่มาทำผิดก็ได้ เสียงอันตีมันสีขาว
อันนี้สวยมาก
สองแม่อบ้านสีแม่เอบ้านสีพี่แตนสีแม่หน่อยไม่ออกนามห้าพันบาทค่ะพี่อ้อนห้าร้อยค่ะ
อ่าพี่ไลสวีเดนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่ไลสวีเดนพี่ไลสวีเดน
ค่ะ แกโอนมาทั้งหมดมันเป็นสองพัน
สองพันบาทแพ้วแพ้วอันนั้นพิมพ์ไปอยู่
แค่แค่โพสอันไปอันรอบแรกบอลไหลไปแล้ว
พัน
แม่อันนี้ของใคร
แล้วก็ โอนมาอีกค่ะวันเกิดโอนมาทำบุญนั่นสินะโอนมา
เอาโอนมาอีกโอเค ค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
สองรอบ
ขอบคุณพี่ไลสวีเดนโอนมาสองรอบสองพันบาทนะคะอันนี้ของใครอ่ะ
มาวันแรกมาวันที่ตอนงานเช้าเลย
อ่า
เออของใครเนาะช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าของใครนะขอบคุณนะคะ อ่ะโอเค
ของค่ะ
และ อันนี้เป็นการ์ดอวยพรของอ่ะพี่พี่จุ๋มตัวแทน อันนี้พี่น้องโคราชค่ะ บ้านฮักพ่อแม่นาริตะโตเกียว อ่าพี่นิวพี่ตุ้มแม่ฮักอเมริกาพี่โน้ตพี่จ๋าพี่เอวอนพี่ขวัญพี่ก้อยลำลูกกาพี่ดาวพี่หมวยพี่ฝนพี่ก้อยพี่บิวพี่เปาแม่ยูนค่ะขอบคุณนะคะ อ่า Happy Birthday บอสแพลวแม่สาแม่น้อยพี่เหมย
มาขี่ม้า
ทีมจัดงาน meeting น้ำตาลวินเนอร์โอเคนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอันนี้แม่แม่แม่จะถ่ายเป็นไอ้นี่ อันนี้ของใครอ๋อ พี่แคทแม่ออนค่ะพี่แคทแม่ออนค่ะ
อันนี้แม่ใครแม่
ของเอ้ยคือบลูคือจือบะไดแม่น้องออมหนองบึงหนึ่งพันพี่นัทนัทนะคะสองพันขอบคุณนะคะ บ้านฮักแคมปัสค่ะ สี่พันบาทขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ พี่แคทหนึ่งพันบาทแม่ออนหนึ่งพันบาทค่ะ
แม่ อันนี้หนูนะพี่นางสารคาม
พี่หนูนางสารคาม
อ๋อนี่พี่นางสารคาม
ใช่เป็นเหรียญพระมงคล
เป็นเป็นเหรียญมงคลขอบคุณพี่นางสารคามนะคะ
แม่จำได้
นี่อันนี้แม่ออนอันนี้อะไรพี่แคท รัตติยาหนึ่งพันแล้วก็ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยบาทเออ อันนี้น้องนุชวิลาวานนะเจมให้น้องโตเกียวนะคะตัวนี้ผูกแขนน้องโตเกียวนะคะ นี่อันนี้ช่อดอกไม้ใครเนาะนี่เนาะ ว้ายเดี๋ยว
อืม เนี่ยมึง แม่ขอกันไกลเปิดแกะนี่
อันนี้ของใครแม่
กันไกลอยู่ห้องครัว
แม่คือว่ามีซื้อแม่
อ่า
มันเฮ็ดเฮียบ่ฮึ
บ่ มันเฮ็ดเฮียฮึ
น่าจะทำหล่นหรือเปล่าเออนี่เด็ก อันนี้อ๋อพี่สำริดเสียงเสน่ห์จากอำเภอโพนทองนี่
เป็นดอกไม้
โอเคเป็นดอกไม้สดอ่ะแม่เอาดอกไม้สด อันนี้ของน้องเอนะคะเป็นหมวก กุชชี่ค่ะ เป็นหมวกกุชชี่ เลิศ อืมเก็บค่ะ หมวกกุชชี่ แม่แอน ไปเอาไปเอาชุดอยู่ในห้องเก็บของมาให้หนูแน่ของหนูสิ
ชุด
ชุดชุดเหลื่อมๆสีทองอ่ะ
โอเค
โอเค แล้วก็ อันนี้ของ อ่า จากพี่แพรรี่ร้อยเอ็ดค่ะนี่ขอแสดงความสำเร็จ ของแพรวพราวน้องบิ๊กรับขวัญน้องโตเกียวด้วยนี่ค่ะขอบคุณพี่แพรรี่ร้อยเอ็ดนะคะ ช่ออลังการมาก อันนี้ก็ จาก เอฟ ซี ฟ้าเสรภูมิขอพี่แพรมีความสุขความสำเร็จ ความเจริญน้องบิ๊กด้วยนะคะร่ำรวยเงินทองนี่ค่ะเพิ่นมาน้ำกันมั้งนี่
มันมี
เพิ่นมาน้ำกัน
แล้ว
ว้าว เดี๋ยวรอแกะอันนี้จาก บ้านแม่ฮักจากแม่ฮักอีแหล่บ้านฮักอีแหล่นะคะผูกแขนโตเกียวแล้วขึ้นบ้านใหม่นะคะ อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของใครคะแม่คะแม่อยู่เมื่อวานนี่ ของของของ อืมผู้ใดเนาะ ที่จื้อบ่ได้ เดี๋ยวเด้อคุณคุณอยู่ คิดก่อน คิดก่อนคิดก่อน อ่าแล้วก็ น้องออมน้องบึงค่ะให้บอสแพลวนะคะขอบคุณนะคะ บ่มีมันบ่แม่ เออ มีอย่างน้องของไผ่นี่เพิ่นเอาให้อยู่มื้อคืนนี่จื้อได้อยู่แต่ว่า คิดบ่ออก
อันไหนอันไหน
ใช่อันนี้ของนุชซี่ค่ะ
ไม่ไม่อันไหนที่เราคิดไม่ออก
นี่นี่นี่ นี่
อืม อะไรโมเป็นบ้านวินเนอร์บอก
โมเมน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อืมอะไรเนาะ
นุกกับทำแมงทำแมงยุน อันนี้ชุดนะคะนุชซี่ซื้อมาให้ค่ะเป็นชุด
นึกหน้านึกหน้าออกอยู่นะแต่นึกชื่อไม่ออก
ขอบคุณน้องนุชซี่นะคะ
หาซื้อ
นี่ อันนี้
อ๋อ
อุ้ยอีหยังเนาะ
อืม
เปิดกับทำแมงทำแมงอันนี้ของน้องคนไหนเนาะให้เมื่อคืนนี่น้องก๊อฟน้องเอนี่แหละ อันนี้จะเป็นน้องก๊อฟน้องก๊อฟแอดมินนะคะ น้องก๊อฟแอดแม่ น้องก๊อฟแอดมิน อันนี้ก็จะเป็นช่ออะไรแม่ของใครนี่แม่
อ่าของแม่แอนนี่
อันนี้ของแม่แอนนี่อเมริกาค่ะให้บอสแพลห้าพันบาทขอบคุณนะคะ
แม่แอนนี่ ใช่ค่ะ ห้าพันบาท
อันนี้ของป้าแจ๋วค่ะ
ไม่รู้จำได้ว่าโอนให้ จำได้ไหม
น่าจะ
ต้องเคยจำให้สิ
น่าจะประมาณหนึ่งหมื่นบาท
นานาสิ
พี่สุชัญญาแบรี่ไม่ใช่เหรอนี่
อันนี้
ใช่ไหม
อ่าใช่พี่สุชัญญาพี่สุชัญญา
เออ
พี่สุชัญ
เออ
ใช่ไหมไหมนะ
ญา
อืม
สุ
เพราะ
นึกออก
ชัญญา
ว่ามันมันเป็นแบบว่า
เลยอ่ะ
ให้มาสองช่อเลยให้
ติดติด
อันนี้พี่สุชัญญา
พ่อกับแม่
อ๋อ
แบรี่ สองช่อใช่ไหมพ่อ
คนละคนละช่อมันมันจะมีแฝดเหมือนกันเลยนะ
เอ้าแล้วตัวแล้วไปไหนมีมีแฝดอันนึง
ไม่สีเรียกมากสีกันเลย
แต่มัน
ไม่มีนอกจากอันนั้นอ่ะ
เอานี่ไงนี่ไงสีขาว
มีสองช่อจ้ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
จำได้เพราะถ่ายเมื่อคืนถ่ายคลิปอยู่ถ่ายรูปอยู่
อันนี้ขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
อ๋อพี่สุชัญญาแบรี่ค่ะอันนี้เป็นสีขาวกับสี
อ๋อขาวกับสีกรม
สีกรม
อุ้ยอันนี้เป็นแบบ
ขอบคุณนะคะมันขึ้นแล้วกลับมา
เซตแป้งนะแม่
มันกับมวลมาสั่นได้ล่ะ
อืมเพราะว่าธีมธีมสีเรานี่
เออ ใช่มวลมาสั่นตัว
แป้งแป้งแป้ง
และก็ บ้านฮักเดอะวินเนอร์ค่ะให้บอสแพรบอสบิ๊กค่ะ นี่อันนี้ก็จากบ้านฮัก
เอาของพี่ไม่ได้แกะนะคะเหรอ
น้ำตาลวินเนอร์ค่ะให้บอสแพรบอสบิ๊ก
ใช่
happy birthday บอสแพรขอบคุณนะคะ และก็อันนี้ของใครเอ่ย
เอาไปแกะตัวอะไรกับแกะสั่ง
นี่อะไร
สุขสันต์วันเกิดพี่แพรจากแพรรี่ช่อฟ้า
แกะเลยครับ
เอาอยู่ไม่ได้อ่านลงสิ
ค่ะ
บ่มีสิ
น่ารักมาก
อ๋อพี่หนิง
อืม
เธอ
นี่ยังไม่อ่านนะ
ที่ว่าที่ว่าเพิ่นมาน่ะอันนี้เมื่อวานที่เพิ่นมานับกันสองคนน่ะเพิ่นบ่เคยมาน่ะ
พี่หนิง อันนี้พี่หนิงพี่หนิง ขอบคุณพี่หนิงแล้วนะครับพี่หนิงไอ้คางยายคำเตย
อ๋อพี่หนิงคายยาคำเตยนะคะตัวนี้
ใช่ คำเตย
ถ้าจำถ้าเห็นบอกคนที่ว่าสองคนมาน้ำกันน่ะตัวบวกน่ะที่ว่าบ่เคยมาน่ะมาเธอแรกน่ะ
เลย
ที่เพิ่นนั่งอยู่โต๊ะน่ะนะทีหลัง
พี่แพรรี่
เออนี่ช่อใหญ่ๆก็
นางก็มาชมบ้านเลยเมื่อคืนอ่ะ
เออนั่นแหละ
นางรับช่อไม้มาให้ออกใหญ่เลยดิ
แล้วก็อันนี้ของใครอ่ะ
ของแม่รัตดาค่ะ
อ๋อของแม่รัตดารัตดาอุดร
ใช่ค่ะ
ขอบคุณแม่รัตดาอุดรนะคะ
พี่แพรรี่ไงแม่
เออ
เฟซแกชื่อแพรรี่
เออ แล้วก็อันนั้นให้หรือยังอ๋อบ้านให้อีเหล่อ่านแล้วเรียบร้อย
อันนี้อ่านหมดแล้วเหรอ
อืมอันนี้ยัง
ไม่ไม่
อันนี้อ่านหมดแล้วค่ะ
พวงมาลัย ทุกพวงเลยบอก
ทุกพวงแล้วเรียบร้อยอันนี้ของใครครับพ่อ
เอาก็ของพี่เอ
อ๋อ
คำเตย
อ่า
แม่ออกไป
อ่านพี่ใจพี่ใจฮ่องกงมีมีไหมได้อ่านไหม
เดี๋ยวอีกอีกร่างหนึ่ง พี่ใจฮ่องกงเดี๋ยวเดี๋ยวโพสเอา
ขอบคุณพี่ใจฮ่องกง
ขอบคุณพี่ใจฮ่องกงนะคะเท่าไหร่แม่
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทค่ะขอบคุณพี่ใจฮ่องกงรายการในส่วนหนึ่งพี่เดี๋ยวโพสขอบคุณนานาเฟซไปแล้วนะคะ ก็คือจำไม่ได้ว่าใครบ้างเพราะว่าโพสขอบคุณไปแล้วพี่เปา
แล้วให้ มีพี่เปาพี่เปาสองหีมื่น
พ่เปาสองหมื่น
อ่า
อันนี้นี่อะไรอ่ะ
มีนาสองพัน
ยีราฟ
มีนา
ที่รับเหรอ
พี่เพนสวีเดน
มีนาสองพัน
ค่ะ
หนึ่ง
พี่เพนสวีเดน
พี่วางค่ะ
แม่บังออนสามร้อย
นั่ง
อ่าแม่บังออน
พี่ลุงพี่ลุง
อันนี้อ๋อนี่ของพี่รุ่งแล้วก็ขอบคุณพี่รุ่งนะคะผูกแขนน้องโตเกียวหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ปาด
ขอบคุณตาทูนนะคะตาทูน
นี่ล้างล้างพี่ลุงเนี่ยนี่นะ
ตาทูนคุณยายอ่า แล้วก็นาพงผูกแขนน้องโตเกียวห้าพันบาทนะคะ
ระวังระวังระวังกันไกลโดนหนู
อันพ่อใหญ่มาจากกรุงเทพผูกแขนนั่นน้องห้าพันบาทเดี๋ยวไปเอาอันเดี๋ยวไปเอาช่องอันแม่มากันมาแล้วให้
ขอบคุณค่ะ
ด้านขวาให้หน่อย
ระวังจะทับขา
โนโนโน ขอบคุณค่ะลูก ระวังมือค่ะเอามือออกกันลูก ค่ะ หนูช่วยพ่อเหรอคะ
เอาค่ะมายายจะเก็บทิ้งนะคะเก็บขยะ
เก่งจังเลย
แล้วก็มีซองแดงนะคะ อันนี้จากน้องเตยรังสีมันค่ะ ทอง
ก็แจกก่อน
ฮะ ฮะ
มึงมึง
อาทินเออขอบคุณคุณอาสุทิน สองพัน บาทนะคะผูกแขน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อนเบิ้ง
สองพันบาท ขอบคุณใหม่พัชรีอ่าเฮียตุ๊ก สองพันบาทนะคะ
เรื่องการจูบปาก
นี่ก็ของน้องสาวนะคะนี่อันนี้ของ อ่าของแม่ออหรือเปล่า
เอามือ
มีของแม่ออของแม่อรไทยบาลา มีพี่แดงหรือเปล่า
ไม่เอาพ่อไม่เอาเลย
นี่ โอเคลูก หนูอยากได้เหรอลูก พี่แดงแม่อสองอนะคะ อ่าเอาไปลูก ให้หนูให้หนูให้หนู อืม
พอดีเลยมีที่เสียดอกไม้
โอ้พอดีมาก
อันนี้ของใครอ่ะ
พี่ลุง
อ๋อพี่รุ่ง
พี่ลุง แจกันเสร็จดอกไม้สดพอดีเว้ยเราไปเราหูเนาะ
เลิ ศ
อันนี้
สวยมาก
นารัตนาพงศ์นะคะ
มีคู่ไหม
คุณตาคุณยาย
มีคู่เลย
เออเลิศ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 
จาก สมุทรสมุทรสาคร
ดอกไม้เยอะพอดี
ดีเลย
ห้าพันบาทนะค
หมดยังเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
ะ แกะแล้วนะคะ
พี่ลุงเลิศมาก
แล้วก็คนที่ผูกแขนโตเกียวแบบ ที่แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เขียนชื่อนะเพิ่นมาผูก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 นะคะ วันนั้นก็ขอบคุณทุกท่านเลย ใครบ้างก็คืออ่านชื่อไม่หมดแน่นอนนะคะ ก็ขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันเนาะคือสิบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง นี่ป้าจะเอาข้อนี้อันนี้ห้องไหน
แกนี่นะ
อ๋อลืม
ซองแดงๆนี่
สวยอ่ะ
สวยมากเลย
บ่มีซื้อ
บ้านฮักลังสีมัน
นี่นะคะซองนี้นะคะสองพันบาทขอบคุณนะคะ
โอ้อันนี้หม้อหมูกระทะกินจุ่ม
อันนี้หมอกระหมูกระทะจิมจุม
จ้า
ขอบพระคุณมากมากนะคะ
หมอนี่
แล้วก็
อ๋อหม้อสุ
บางคนที่แบบว่าไม่ได้เอ่ยนามนะคะแล้วก็ขอบคุณบัตรฟรีบัตรฟรีจากพี่ปุ้นนะคะแล้วก็บัตรฟรีจากใครอีกแม่มีมีไหมรอบนี้
แม่พระ
อ่าพี่พี่สุสิบใบ
พี่สู่สิบใบค่ะบัตรฟรี
แม่กาหลงที่มาสี่ใบ
แม่กาหลงที่มาสี่ใบค่ะ
แล้วก็พี่กรณ์สิริสิบใบ
พี่กรณ์สิริสิบใบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
จริงๆแกไม่ให้ออกนามหรอกแต่ออกนามตลอด